สวัสดีเพื่อนๆยินดีต้อนรับนะครับที่อยู่กับผมพี่เข้มเข้มมะลิวัฒน์นะ อ่ะเดี๋ยวพี่เข้มไปทำการนะครับ เล่นเกม โปเกมอนยูไนท์กันวันนี้ ไม่รู้วันนี้จะมีคนมาเล่นกับเราด้วยหรือเปล่า <laughs> นะถ้าไม่มีใครมาเล่นก็เดี๋ยวเราเล่นเองเล่นกับตัวเองเล่นคนเดียวเล่นเล่นกับบอทเล่นกับบอท เพราะเกมนี้เดี๋ยวมันสุ่มบอทมาให้เล่นกับผู้เล่นอยู่แล้วอุ้ยเสียงเกมดังไปด้วย <laughs> เสียงเกมอาจจะดังไปหน่อยนะเพื่อนๆเดี๋ยวไปเข้มเบาเบาลงเบาลง โอเคครับเบาลงแล้วครับ มาเดี๋ยวเรามาเล่นเกมโปเกมอนยูไนท์กัน พี่เข้มว่าเล่นกับบอทว่ะตอนนี้ยังไงก็บอท ใครเข้ามาก็ subscribe และแชร์ได้เลยนะ ไป เตรียมตัว เตรียมตัวลุย โอเคนี่เราเล่นเป็นอะไรนะฟูจิกิดานเนะนะเล่นกับบอทเนี่ย มันออกตัวช้าๆเนี่ยบอทแน่นอน เฮ้ยอย่างนี้ไปนะ อีวุ้ยมันหนี โอ้มันกลับมาแล้วเห็นไหม โอ้ ไม่ได้หยอดเลยอะ มา เดี๋ยวพี่เข้มจะลองเล่นเป็นสายเอ่อพวกเรียกว่าสายพิษดูบ้างนะพิษแบบว่า ไม่ไม่ค่อยได้เล่นเลยปกติเล่นแต่เป็นสายอีกสายหนึ่ง พี่เข้มว่าสายโซลาบีมนี่ก็โหดนะ ใช่ไหม เออ เนี่ยทำให้มันติดพิษแล้วก็หนืดแล้วก็ช้าได้ด้วยเนี่ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ยมันมาแล้ว อืมมันมาแล้ว อืม เห็นไหมมันโหดอย่างนี้ เหลืออีกกี่แต้มเนี่ย สามสิบเท่าไหร่สามสิบสี่ เหลืออีก อีกนิดนึง มัน เออ เออ เอ้าเราไปยิงอะไรทำไมมันไปยิงลงข้างล่าง เอาบนก่อนเลยนี่ อืม เฮ้ยมันไปไหนแล้วมันไปแล้ว เออ โอ้ยมันโอ้ยมัน โอ้ยมัน มันมาทำแป้นเราช็อตหมดแล้ว หืม มันลงมันลงไปเลนล่างกันหมดแล้วใช่ไหมเฮ้ยมันมาแล้วโอ้โหหืม หืม ไม่ได้แล้วเราต้องโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ทีมเราเก่งมาก เฮ้ยมันขโมยมันขโมย มันขโมย ไปเดี๋ยวรีบหยอดรีบกลับ เฮ้ยโอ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 ้ยอีนี่มาอีนี่มา โอ้ย รีบหยอดรีบกลับ อันตรายไม่ได้เลยแบบนี้ เฮ้ย ใครอยู่แถวเนี้ย อืม เฮ้ย มันมา คราวนี้เราจะไม่พลาดโลตอม โอ้ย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 ใครมา ใครมา เฮ้ย โอ้โห อืม อืม ไอ้ครูดาวนี่มันลดจากอะไรวะ พี่เข้มรู้สึกว่าบางทีก็ ใช่ไหม เหมือน อืม บางทีก็เหมือนครูดาวเร็วๆนะ เฮ้ยระวัง รีบกลับก่อน <laughs> เดี๋ยวตาย คือเรามัวไปบู๊อยู่เลนบนเข้าไปเลนล่างกันหมดแล้วอะ เดี๋ยวพลาด เดี๋ยวพลาด ไม่ได้เลยเนี่ย เออ ไม่เป็นไรเราเพิ่งปัดเป่าเลนบนไปสองตัว นี่รีบหยอดเลยพวกนี้ห้าสิบแต้มเนี่ย เอาบอท ไปไหนละ เนี่ยห้าสิบแต้มมาเลยมา เฮ้ย แย่แล้ว โอ้ย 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 เกือบตาย น่าสนุกจัง เอาหวัดดีด้วย เอาหวัดดีด้วยคุณแอนที เฮ้ยเนี่ยเรากำลังแบบอินเกมอยู่เพื่อน เดี๋ยวนะ ทำไมมันตีอีกตัวแล้วไปยิงอีกตัวล่ะ อืม นี่ ไว้ข้างบน ข้างบนมา ข้างบนโลตอมมา โอ้ยไม่ทันแล้ว เนี่ยไอตัวเนี้ย อุ้ยไม่โดน ไม่โดนได้ไงวะ โอ้โห เกือบเกือบพลาดอ่ะเพื่อนๆ สายนี่มันไม่รีเจนเลือดให้อ่ะ เราต้องไปแบบสายหลังเพื่อนๆ อย่าไปล้ำหน้าเขา ไปไปแท้งหน่อยไป โอ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้ว เอาไป เอาไปร้อยแต้ม พ่วงเขาให้นี่ เหลือสิบสี่วิเพื่อนๆ เหลือสิบสองวิ หยอดทันไหมเนี่ย หยอดไม่ได้เลย โด อ่านไม่ทันเลย คุณพยาราบอกน่าสนุกจังสวัสดีด้วยครับ คุณแอนคินบอกว่าสวัสดีครับคุณเข้มสวัสดีด้วยนะคุณแอนคิน นี่วันนี้เราเล่นโปเกมอนอยู่ไหนเล่นก่อนกินข้าว เอาจริงวันนี้พี่เข้มนี่ไม่ได้ทำอะไรทั้งวันเลย ไม่ได้กินข้าวเลยมัวแต่แบบฝึก callback ฝึก callback เสร็จทำอะไรรู้ไหม ฝึก callback เสร็จอัดคลิปบ้านอาคมต่อ พออัดคลิปบ้านอาคมเสร็จปุ๊บ นกมันเรียกอีก แล้วก็ต้องเอามาฝึกอีก พาเดินรอบบ้านไม่งั้นไม่ยอมไม่ยอมอยู่ในกรง อู้ซนมากแล้วแบบแสนรู้มาก <laughs> แต่ไม่เชื่องนะ คือเร็วๆนี้ที่บ้านแถวๆบ้านพี่เข้มมันมีเอ่อเทศกาลประจำจังหวัดใช่ปะแล้วพี่เข้มย้ายบ้านใหม่มาคือเทศกาลประจำจังหวัดพี่เข้มเดินไปได้เลย เดินไปเลยไม่ต้อง ไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องขี่รถไม่ต้องอะไรไปเลยเดินไปเลย คือมันอยู่แถวๆนี้นี่เองอ่ะ ก็คือ อยู่ใกล้มาก เดี๋ยวพี่เข้มลองฝึกซ้อมเล่นฟูจิกิบางนาให้มันคล่องๆแคล่วๆ เดี๋ยวลองดูซิ เฮ้ยเดี๋ยว อันเนี้ย สู้กับคนบ้างสู้กับบอท กลัวถ้าสู้กับคนนี่พี่เข้มไม่ค่อยกล้า นะเพราะยังไม่ค่อยพร้อม จริงๆอยากลองเล่นตัวแปลกๆดูบ้างนะเนี่ย อ๋อเดี๋ยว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  ไอตัวเมื่อกี้มันตีเวทใช่ไหม เอาเดี๋ยวฟูจิกิบางนาเราอยู่ไหน โอเคไป โอ้โห เกือบแล้ว เกือบเลือกตัวไม่ทันแล้ว อ่ะอันนี้มันออกตัวช้าอย่างนี้ พี่เข้มว่า บอทชัวร์ อะไรอ่ะ First goal โอ้โหทีมเราได้ first goal เพื่อนๆ เฮ้ยทำอะไรทำอะไรจับไม่ได้ได้ไม่ทันหรอก อืมนี่ มานอนอะไรตรงนี้อืม มันมาแล้ว โอ้ย โหแย่แล้ว มันมาแล้ว เดี๋ยวก่อนทีมเราก็ ห้าวจัดเลย มันเล่นยากไหมเนี่ยตัวนี้เนี่ย ไอทีมเราเนี่ยไอ อะไรนะกอริกี้เนี่ย โอ้โหดูนกเราดูนกเราเหลือเลือดแค่นี้ ระวัง เอามายอดสิเดินไปไหนล่ะ ทีมเรานี่ถ้าจะบ้อง เนี่ยไม่มาไม่มาหยอดทำแป้นมันอะเดี๋ยวแป้นนี้กลายเป็นอะไรรู้ไหม เนี่ยกลายเป็นตัวแบบพักฟื้นให้ฝั่งตรงข้าม แล้วเดี๋ยวแพ้กันหมด ไปไหนกันหมด <laughs> ทีม ทีมเราไปหมดเลยอะ ไม่หยอดไม่เหยิดเลยไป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  ไปก็ไปไป มา รู้สึกว่า skill นี้มันแรงกว่าอีก skill นึงเลยนะเนี่ย skill สายอีกสายหนึ่งอะสายอะไรสาย Giga Drain เนี่ย มัน พี่แค่รู้สึกว่าไอ้พวกไอ้พวกสาย Giga Drain เนี่ยมันไอ้นี่นะมันไม่ใช่ไม่ดีนะมันดูดเลือดแต่ว่ามัน มันไม่ค่อยแรงเท่านี้นะ เอออันนี้มันแรงกว่า ไปไปช่วยเพื่อนก่อน เดี๋ยวเราดันหลังให้ นี่ตายในพงหญ้าเลยเป็นไง อืมแน่ใจเหรอจะซ่ากับพี่เข้มฮะ ไปไปหยอดเลยเอาให้พัง นี่รู้สึกว่า skill นี้มันมันแรงกว่าอีกสายหนึ่งเนาะ แต่มันไม่ได้ดูดเลือดเท่านั้นเองนะแต่อีกสายหนึ่งมันได้ดูดเลือดด้วย คือมันดีคนละแบบนะพี่เข้มว่า เฮ้ยมันโอ้ยมันมันอยู่มันอยู่มันอยู่ ระวังโอ้โหอือหือ ว่ามัน ว่ามันเอามันเอาโลตอมไปแล้ว กันเร็ว โอ้โห มันเอาโลตอมไปอ่ะ เนี่ย หยอดไปเลย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะน่ะ อะไรวะ มันมาตุบตับตุบตับตายเลย นี่นี่นี่เลนล่างอ่ะไอ้นั่นเกิดอ่ะไปเอาดิ ไม่มีใครไปเอาเลนล่างแล้ว อืมต้องอย่างนี้ เป็นไง อ๋อซ่ากับพี่เข้มเขาดู มันไปไหนกันนะทำไมไม่ไม่ดัน เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้โหแย่ละ เฮ้ยพวกเราอยู่แถวนี้นี่ โอ้โห มันหนีรอดไปได้วะ เนี่ยเวลามันหนีรอดไปได้แล้วมันจะยุ่งอย่างเงี้ยนะ เออเป็นไง ขังใครไม่ขังขังพี่เข้มโห ตุยไปดิ ไปใครอยู่แถวนี้ นกมันอยู่นกมันอยู่ โอ้ยอันติ อันติ มาอันติมาอันติกลับไม่โกง ไปยอดไปยอดไปยอด ฮึบพ่วงเขาให้นี่ ไปเลยเพื่อนๆไปยอด เออเก็บเก็บเก็บไปยอดเก็บไปยอด อุ้ย ดูเลือดเราสิ ไม่ได้แล้วแบบนี้ โอ้ย เราโยน skill อยู่ห่างๆแล้วกันนะ ไม่อยากไปเสี่ยง <laughs> ไปกันบ้านดีกว่า มากันบ้านแล้ว โอ้ยมันมันลงล่างมันลงล่าง โอ้ยห้าวิ
Two, one.
เป็นไงโอ้